สวัสดีทุกคนก่อนดีกว่าหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราบี
บี เอ็นเคโฟร์ eight ค่ะ
เอ็นเคโฟร์แปดค่ะ First Generation และ
First Generation ค่ะ
เฮ้ยไม่นะ
Second Generation
Imposter
ใช่ เพราะว่าวันนี้มาแทนลูกน้อย
ใครสวัสดีก่อน ชื่ออะไรก่อนเรา
อ๋อ ยังไม่รู้เนาะ สวัสดีค่ะ จีจี้ บี เอ็น เค โฟร์ eight ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปูเป้ บี เอ็น เค โฟร์ eight ค่ะ
สวัสดีค่ะเฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์แปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปัญ บี เอ็น เค โฟร์ eight ค่ะ
สวัสดีค่ะ เจนนิษฐ์ บี เอ็น เค โฟร์แปด ค่ะ อ่ะ กลับมาเรื่อง Imposter กันต่อ
อ่ะ
ค่ะยังไงอะไรนะยังไง
ยังไงทำไมอ่ะ
มาได้ไงเรา
วันนี้มาแทนลูกน้อย
ลูกน้อยไปไหน
ลูกน้อยไปต้องซ้อมงานโรงเรียน
อ๋อ
อ่
ใช
อ่ะเดี๋ยว
า
่
เผื่อคนอื่นไม่รู้ ลูกน้อยคือใคร
คือคือน้องตาหวานพี่ตาหวาน
น้องตาหวาน
อ่า
ใช่ จริงๆต้องเป็นแบบเหล่าห้ากัปตันเออ
อ่า
มากู้มากู้โลก
เราก็
มากู้โลก
โลกเลยเหรอ
ตอนเขาเขียนในสคริปต์อะห้ากัปตันเขาก็เฮ้ยอะไรอะ
เอ้ย
คือมันยิ่งใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยอืม
พร้อมพร้อมไปพร้อมลุยแต่นี่เป็นตัวแทน
ใช่
member แทนในวันนี้นะคะเพราะตะวันติดภารกิจเนอะว่าโฆษณาให้สักเล็กน้อยชลาลายวันไหนนะคะ
ค่ะใช่ วันที่ สิบสอง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะ มีแฟนมีตชลาลายค่ะ ก็คนที่ซื้อบัตรแล้วก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ ตอนนี้กำลังซ้อมกันอย่างขมักเขม้นเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะมามาพูดถึงงานวันนี้ดีกว่า เราอยู่กันที่งาน The Third Generation Debut บี
เย้
เอ็น เค โฟร์แปด ของพวกเรานั่นเองเดินทางมาถึงรุ่นที่ สาม แล้ว เป็นไงคะพี่ๆคะ
เป็นไงนะเฮ้ยได้ข่าวคุณเกือบร้องไห้ข้างหลัง
อะไร
เฮ้ย
อะไร
เอ
คงคงคอนเซ็ปต์ไงเฌอปรางอารีกุลร้องไห้ทุก
อ
ใช่
งาน
ร้องไห้ทุกงาน
เธออย่าเผากันสิ
แล้วมีแล้วมีเฌอปรางโมเดลอยู่คนหนึ่งก็คือพี่ป๊อป
อะไร
ใช่
เปอร์
ใช่
ลองไปก่อนแล้วนำหน้าเลย
ร้องไห้ก่อนขึ้นตาแดง
ใช่ ก็คือร้องไห้ตอนบูมหนึ่ง
คือ
แล้วก็เดี๋ยวมาร้องไห้บนเวทีอีกหนึ่ง
อ่า
อ่
อืม
เออ เดี๋ยวรอดูเลยมาแน่
า จะไปเผาน้องไว้ก่อนทำไมล่ะเนี่ย เออ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นไงคะพี่ๆ เห็นวันนี้แล้ว น้องเปิดตัวที่เซ็นทรัลเวิลด์ยิ่งใหญ่อลังการเราแบบโอ้โห
ใช่
สามารถทำให้น้องได้เปิดตัวที่นี่ได้แล้ว เราดีใจกันไหมคะ
ดีมาก คือจริงๆ พวกเราเห็นน้องตั้งแต่ตอนออดิชั่นพี่เชอร์อาจจะเห็นตั้งแต่รอบแรกเพราะหนูเห็นรอบแบบรอบสุดท้ายก่อนที่จะคัดเลือกคนตอนนั้นก็คือแบบว่า
อ่า
ทุกคนยังเป็นแบบว่ายังแบบยังไม่ค่อยรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยน้อยเด็กน้อย
โมเน่ตัวกระต้อยหนึ่งอะ
ใช่โมเน่เท่านี้ตอนนี้ก็คือจะสูงเท่าหนูแล้ว
ใช
ตกใจวันนี้โม่เน่รู้สึกแขนยาวมากอะแขนขายาวแล้วแบบเอ้ยน้องโตแบบขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ช่วงกำลังโตมากเลย
เออ
อ่าฮะ
อืม
เป็นไงพี่ๆ วันนี้เห็นน้องแล้วผ่านมาเกือบปีกว่าปีครึ่งจะสองปีแล้ว
ปีครึ่ง อืม
ค่ะ
เป็นไงคะ ความรู้สึกที่ได้ดูโชว์วันนี้
มีเพลงยูเมะเอโนรุโตะด้วย
เออ
ใช่ แบบอืมน้ำตาซึมเลย
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พี่เป้โซโล่คือ
คะ
คือน้องแบบแรงมากเลยอะ
ใช่ น้องเต้นแรง
อ่ะโชว์ซีของเราอ่ะโซโล่
เฮ้ย
ไม่ใช่คือพี่เป้นั่งข้างๆหนูหนูหันไปพี่เป้
อ่า
เออเยี่ยม
เยี่ยม
ยกนิ้วยกนิ้วให้เลย
เยี่ยมเยี่ยม
ยกนิ้วให้เลย
ใช่ คือเอาจริง ๆ คือพวกเราทีม เอ็น ไฟว์ เนี่ย
อ่ะยังไงพี่
โอ้
พวกพวกเราทีม บี ทรี เนี่ย
พวกเราทีม เอ็น ไฟว์ เนี่ยนะคะ
คือมันแบ่งแยกอะตั้งแต่สีเสื้อแล้ว
ตั้งแต่สีเสื้อแล้ว
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ใช่
ขนาดนั้นเลยนะ
คือแบบเอาเอาเสื้อเอาเรื่องเสื้อก่อนได้ไหม
เอาเลยพี่
เอาเรื่องเสื้อก่อน
ทำไมอ่ะอันนี้ก็ต้องเมาส์
คือตอนแรกอะตอนแรกเราสองคนมาถึงก่อน
มาถึงก่อน
แล้วพี่เขาแบบอ่ะมีเสื้อสองสีเลือกเลย
มีห้าตัวเลือกเลยเลือกเล่ย
ใช เราก็แบบเอ้ยจี้เราเลือกแบบสีอะไรดียืนยืนเลือกกันนานมากแบบ
เออ ใช่
คือคืออยู่กันสองคนด้วยนะ
เป็นเรื่องเป็นราว
ใช่แบบพี่สีขาวดีไหม
ใช่ แล้วสรุป
มันแบบเราแต่งตัวแบบ
เออ ใช่
dark dark
สรุปเราก็หยิบสีดำมาทั้งคู่ แล้วพอเราเปลี่ยนเสร็จเดินออกมาเจอทั้งสามท่านนะคะ
อ่า
ก็มีพี่อีกคนนึงมาบอกว่า
เออาร์พี อาร์
เฮ้ยเขาแบ่งทีมบีทีสีดำเอ็นไฟสีขาวเอ็นไฟต้องแบบสดใสตลอดกาลแล้วแบบเฮ้ยพี่ทำไมอะ
อืม แล้วตอนเราเดินออกมาจากห้องน้ำเราคือแบบ โอ้โห มันหล่ออะไรขนาดนั้นน่ะ
เออ
เออ
คือเดินแบบเปลี่ยนเสื้อมาพร้อมกันแล้วเดินมา
โอ้ โอ้เหรอ
แบบมาเลยอ่ะงานบวงสรวงต้องเข้า
แล้วจีแล้วจีจี้
จีจี้มองหน้าพวกหนูแบบเนี้ย เออมองหน้าแบบอยากใส่เสื้อดำ
นี่จริงๆ เขาให้เลือกก่อนไม่ใช่เหรอ ใช่ตอนเขาถามไซส์แล้วเขาก็ให้เลือกว่าเอาสีขาวหรือสีดำ
อันนั้นในไลน์ไง
พี่ พี่ตอบแล้วพี่ตอบแล้วว่าขอสีดำค่ะ
ตอบไปอะไร
แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อเอาแต่ไซส์พอไม่ต้องสี
อ่ะตอนนี้
ไม่มีสิทธิ์เลือก
ทุกคนเราอยู่ในงาน Third Generation เนาะ เราไม่ได้อยู่ในงานสีเสื้อเนาะ
ไม่แต่เขามีขายไง
ไม่ เอ้ยต้องบอกก่อนว่าเสื้อสวย
เออเขามีขาย
เสื้อ
ไง
สวย
น้อง
เสื้อสวย
ใช่
มาก
เสื้อน้องไง
บวงสรวงหนังเรื่องหนึ่ง
ใช่ ต้องส่งหนังเรื่อง
คือมันสามารถใส่ไปเดินเล่นแบบที่ไหนก็ได้อะ
Third Generation ใช่
เท่ เท่มากนะคะ
ชอบชอบสีดำแดง
กิมมิคดีกิมมิคดีเนาะที่เป็นแบบว่าเลขสามแล้วก็เป็นหูกระต่าย
ดีดี
เพราะว่าเพลง debut เขาชื่อเพลงว่า
ใช่แล้ว First Rabbit นะคะ
First Rabbit
โอ้ก็ตื่นเต้นกันไป
ดีไซน์ดี
วันนี้เราก็ได้เห็นโชว์ของน้องๆ และและและจะได้เห็นอะไรก็ไม่รู้นะ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่รู้เหมือน
อะไรอ่ะ
อะไรนะ
กัน
ใช่อะไรอ่ะ
คืออะไร
คืออะไรไม่รู้เหมือน
อะไรอ่ะไม่ไม่
อันอันอันนี้ไม่รู้
กัน
พูดเนี่ยก็ไม่รู้ด้วย
เพราะไม่มีสคริปต์
ไม่รู้ด้วยเหมือนกัน
ก็รอดูไปพร้อมกันเพราะเราก็ยังไม่ได้
โอเค
เฮ้ย
ดูเหมือนกัน
โอเคค่ะ เอ้ย ดูอะไรอ่ะ
อายา
เอ้ย
อ๋อ get แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เก็ตแล้วกว่าจะ
โอเค
อันนั้นใช่ปะอัน
get
อันนั้นแน่
นั้นใช่ปะ
อ่าใช่ อันนั้นแหละ
อันนั้นซึ่งก่อนจะไปอันนั้นเรามาอีกอันหนึ่งที่มาพร้อมกับ
ๆอันนั้นแน่ๆถูกต้อง
Third Generation เลย
ยังไงสิ
ยังไง
ยังไง โทเค็น บี เอ็นเค
โอ้ ต้องเป็นคุณเท่านั้นเลยที่พูดเพราะว่า
ใช่เพราะเพราะว่า
เพราะรู้อยู่คนเดียว
ไม่รู้เรื่อง
คนแรกเดียว
เฮ้ย รู้อยู่ รู้อยู่
รู้รู้อยู่เราก็รู้อยู่
รู้อยู่ว่า
มันมีโทเค็น
มีแจกวันนี้
แล้วใช่เดี๋ยวเรา
ใช่
แจกวันนี้
วันนี้เรามีแจก
อ่ะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะแจกกันกี่โมง เราจะมีโค้ดให้ redeem ตอนกี่โมงทุกคนอย่าลืมก่อนอื่นเลยนะคะ ไปอัปเดตเวอร์ชันของแอปพลิเคชันใน
ครับผม
แอม โฟร์ตี้เอท ก่อนนะคะ ถ้าใครยังไม่มีสามารถไปดาวน์โหลดกันได้ แล้วก็สามารถอัปเดตเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดศูนย์ นะคะ
โอ้โห
ลองเช็คเวอร์ชันดีๆ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือมีรูปเหรียญอยู่ที่เมนูด้านล่างตรงกลาง
อืม
โอ้ยผมยังไม่ได้อัพเลยฮะ
นะคะ เหมือนกัน ผมยังไม่ได้อัพเลยค่ะ
เออ
ของเรา member ยังไม่ต้องอัพ เพราะยังไม่มีมา
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอโอเค
เราจะต้องไปใช้ account เอ่อ account I am โฟร์ตี้เอท ก่อน
อ่
อ๋อ
เอ
า
อ นะคะ
แล้วโทเค็นนี้มันมันมีความพิเศษยังไงคะพี่เชอ
โทเค็นนี้นะคะ เราก็จะเอามาใช้เหมือนแบบเอ่ออย่างแรกเลย ปีนี้เราก็จะมากับ General Election
อ่
อื
นั่นเองก็ปกติเราจะเป็นการขูดโค้ดโหวตรอบนี้
ขูดโค้ด
เราก็คือเอาเหรียญมาเลย
ค่ะ
แล้วก็นำมาใช้ในการเป็นแบบคะแนนโหวตนะคะ กี่โค้ดหรือยังไงรอติดตามรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ก็อันนี้ก็ให้ทุกคนไป activate wallet ของทุกคนกันก่อนในแอปพลิเคชัน แล้วก็หลังจากนี้ก็จะมีอะไรเยอะแยะมากมายที่ใช้ มันจะก็ทดแทนตัวบัตรจับมือ
อืม
ทดแทนบัตร two shot
อืม
กิจกรรมต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็จะมาใช้ในรูปแบบของโทเค็นเป็นหลักเลย
อ๋อ
นะคะยังไงก็มาอัปเดตแล้วก็เรียนรู้กันใช้ได้ ยังไงมีข้อมูลให้อ่านเพิ่มเติมนะคะ ที่เว็บไซต์ของ bnk สี่แปด ดอท คอม ด้วยนะคะ
บราโว
สุดยอด
ขอบคุณประธานบริษัท
เยี่ยมเลย
เอ้ย
พนักงาน ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
ไม่งั้นว่าจะ roleplay เป็นคนที่แบบมาศึกษาใหม่แล้ว
ใช่
แบบอธิบายหน่อยค่ะ
อธิบายหน่อยค่ะ
จริงๆคือไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้จริง
แต่ว่ามันมีมีเพจด้วยใช่ไหมคะมี
อ๋อใช่ใช่ใช่
ๆใช
เพจทาง
เห็นอยู่
่
Facebook อ่า
ถ้าเกิดว่าใครติดอ่าตามไม่ทันอยากรู้ขั้นตอนเพิ่มเติมหรือรายละเอียดอะไรมากกว่านี้ สามารถไปดูที่เพจของ บี เอ็น เค Token ได้นะคะ หรือว่าอยู่ในเพจ BNK48 ก็ได้ น่าจะได้แชร์กันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปติดตามกันได้ น่าจะมีกิจกรรมอีกเยอะมากมาย สมมุติว่าคุณอยากใส่ทำทรงผมอะไรวันนี้ คุณก็แบบไปตั้งให้เขาเลือกได้อะไรอย่างเงี้ยโอ้
อุ๊ย จริงเหรอคะนี่ไง
ฮะ
จริงแต่ตัดสินใจไม่ได้ให้แฟน
อุ้ย
งั้นเราเราจะโดนแกงหรือเปล่า
คลับช่วยเลือกเลย
อุ้ยเราก็เลือกทรงที่เลือกที่เราโอเค
เราต้องเลือกที่เราโอเคก่อนสิ
อ๋อโอเค
ก่อน
เออ
ตกใจ
อะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ประมาณนั้น
สรุปมาเลยแฟนคลับเลือกเว้นลุก
เฮ้ย
เธอจะให้เธอจะเอาไปให้เขาเลือกก่อนเหรอ
ไม่ ไม่
สงสารว่าเราทำผมกันตอนไหนด้วยดีกว่านะคะ
ใช
เออ
่
เฮ้ยแต่
โอ้ยแต่อันนี้เป็นครั้งแรกอีเวนต์แรกที่น้องมาแบบ gen third generation แล้วก็แบบมีเรื่องโทเค็นเข้ามาด้วยนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
ก็แบบ บี เอ็น เค เราก็โอ้
ยุคใหม่ ยุคใหม่
โตมาไกล ใช่ค่ะ
แปดจุดศูนย์
เสียดายที่แบบว่ามีสถานการณ์โควิดไม่งั้นแบบว่าน้องๆจะได้เห็นแบบคน่เต็มๆอัน
ใช คนเต็มๆ
จริง
นี้มันแบบว่า
ตรงนี้เนาะ
มันไกลเนาะมันไกล
โหแบบ นิดนึง
นิดนึง แต่ว่าขอบคุณทุกคนที่มามากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือแบบดีมาก
ใช่เราก็
ใช่
ใช่
ยังได้ยินเสียงเชียร์อยู่ตลอด
ใช
อืม
แล้วก็เชื่อว่าแบบว่าพลังของน้องๆส่งไปถึงทุกคนแน่ๆตรงนู้นด้วย
่ จริง
พวกเราห้าคนก็อาจจะพูดนานนิดนึงนะคะ เพราะเราอยากให้น้องสวย
ใช
ใช่
่
เพราะเรา
ตอนนี้ก็คือติดขนตาเพิ่ม
เรา เข้าใจความรู้สึกน้องไงว่าเวลาการรีบแล้วมันรู้สึกว่าฉันยัง
ตอนนี้คือน้อง ใช่
เฮ้ย
สวยไม่สุดอะไรเงี้ย
แต่ว่าใน theater เนี่ยน้องเขาเปลี่ยนกันในหนึ่งเพลงได้เลยนะ
ใช่
จริงเหรอเฮ้ย
เฮ้ย
ขิงเหรอ
unit ไง
อ่าเออใช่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 เพราะว่าเก้าคน
unit น้องในเวอร์ชันเก้าคนนะคะ ก็เปลี่ยนแบบขึ้นกันคนละสอง unit เลยทีเดียว
แล้วทีมบีทรี พวกเราเปลี่ยนชุดกันเป็นไงฮะ แต่งหน้า
เป็นไงคะปกติ ถามกัปตันสิ
stage เริ่มบ่ายโมงพวกหนูสตาร์ทบ่ายสิบห้าตลอดเลย
จริงปะเนี่ย
ซ้อมเสร็จเที่ยงสี่สิบห้า
โอ้ย member ตบมือหัวเราะ
จริงเหรอ
จริงแบบล่าสุดจริงเหรอคะเที่ยงสี่สิบห้าคือเพิ่งซ้อมเสร็จ
บ่ายโมงไม่มีจริง ใช่
ยังไม่ได้แต่งหน้าทำผม
ใช่
ยังไม่ได้กินข้าว
ใช่เอ็นไฟ ป่ะ
อุ้ยของเราอะตรงเวลาเป๊ะ
ตรงเวลามาก
ก็คือเริ่มแต่งหน้าตอนบ่ายโมง
ใช่
อ๋อตรงตรงอย่างนั้นเหรอ
ไอ้จะประเทศพี่เชอร์ อย่างนี้พี่เชอร์เล่นมุกเหรอ
ยังไง เออ อย่างนี้เขาส่งมุกไปแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
ตอนนี้รู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่งานทางการรู้สึกเหมือนอยู่ theater
ใช่ แฟนแฟนคลับข้างหลังคือร้องไห้แล้วนะวันนี้วันนี้ได้วันนี้ได้เห็นเฌอปรางอริกุลได้ปล่อยมาแล้วโอ้
ตอนนี้น้ำตาซึมกันหมดแล้วเขาแบบ ลูกเติบโตแล้วเติบโตจริง
เติบโตเติบโต
น้ำตาไหลเลยตอนนี้
ซึ้งใจ
เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูการเติบโตของใครคะตอนนี้
ของกระต่ายกระต่ายกระต่ายตัว
สิกตา
สบายสบายตัวของเรา
อ่ะกับหมาอ่ะเป็นไงพี่เชิญ
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าได้มาดูน้องๆเขา
โอ้
run through ใช่ไหมคะ
โห ตั้งแต่เช้าก็คือต้องบอกว่าน้อง เวทีเพิ่งมา วันนี้ก็เพิ่งได้บล็อกกับเวทีเมื่อเช้า
อ่ะ อ่ะ โอ้
ซึ่งปกติพวก debut เราก็มาจะได้บล็อกกับเวทีถูกไหมตอนแรกแบบเอ้ยจะให้น้อง
อ่ะใหญ่
blocking ดีไหมนะตอนเช้าหรือมาตอนบ่ายตอนบ่ายไม่ได้อยู่แล้วคนน่าจะเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยต้องมาตอนเช้าตั้งแต่ตีสี่กว่า
ตีห้าครึ่ง
อีกว่า มาถึงนี่ก็เริ่มซ้อมตั้งแต่ประมาณหกโมงไปถึงเกือบแปดโมงไงเออก็
ตี
อืม
น้อง
สี่เลยคะตีสี่พี่เป้เพิ่งนอนเองวะคะ
เธอเหมือนอยู่บนเตียงกับฉันเลย ยังไง เออ
ใช่น้องๆก็มาซ้อมกันแล้วก็แบบว่าผู้อะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งแบบได้ผู้คือของจริงเลยตะกี้เลยก็แบบว่าเอ้ยมีทันบ้างไม่ทันบ้างแต่ว่าเท่มากผ่านมาเรียบร้อยปรับแก้
อ่า อืม
blocking ก็เมื่อเช้าเลย
เอาน้องๆเก่งมาก
นะคะซ้อมมาก็น้องเก่งกันมากๆเลยสามารถปรับเปลี่ยน
ก็คือโชว์ โชว์ตะกี้คือซ้อมใหญ่
ใช่ ล้อเล่นไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวมี
เฮ้ย
run through อีกรอบ
เออใช่
เออ
ใช่
เดี๋ยวโชว์จริง
โชว์จริง นี่เราพูดมาจาก theater ปะเนี่ย
เหมือนเราเลย เอ็น ไฟว์ ซ้อมใหญ่รอบบ่าย
เออ
แล้วก็รอบเย็น run through แล้วไปโชว์จริงอีกวันหนึ่ง
ใช่
เอ้ยไม่ได้เปล่า
เหมือนกันเหมือนกัน
เราเต็มที่ทุกรอบนะคะทุกคนไปดูกันได้ทุกรอบนะคะ
ใช่ ไปดู
เฮ้ยขิงเหรอบ้าเหรอ
เอ้ย
เราก็เต็มที่เหมือนกันนะเราแบบเสาร์ยังไม่เห็นนะไม่ได้นะ
ว่างๆเออ เสาร์นี่อยากให้อยากให้ทีมหนูเห็นนะ
ใช่
ผ้าต้องคุมนะผ้าแดงต้องคุม
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นอยากรู้มากเลย
ต้องมีผ้าคลุมนะถ้าไม่มีโอ้ยพี่เชอร์
ไปดูไปดู ไปดู
พี่เชอร์ไม่อัปเดตเลยอ่ะ
ใช่ ต้องไปดูในแอป
ทำไมคะ
I am คนนี้
เมื่อวานมีคลิปไวรัลนะ
เออ
เฮ้ย
ไวรัลเลย ทีมเอ็นไฟปีน
ปีน
ปีสาม
ปีนเลย
ปีนเสา
ใช่
ใช่
เสา theater นะ
ใช
ใช่
่
เดี๋ยวรอ
คุณเล่นมุกเหรอ
รอดูอาทิตย์หน้าพวกหนูจะอย่างนี้จงลุกยืนขึ้นมา
เดี๋ยวเต้นยังไงก่อนเต้นยังไงก่อน
เออ
เราได้ข่าวแบบว่าพวกถ่ายรูปรวมเขาบอกว่าให้เอารูปที่แบบเรียบร้อยพอขายได้อะไร
ใช่เขาไม่ให้แตะแล้ว
โอ
อย่างงี้เอ้ยทำไมรูปมันออกมาแบบนั้นล่ะ
้ ย พี่รูปเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ขายไม่ได้แล้ว
อันนั้นก็เรียบร้อย มันก็เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วของเราอ่ะ
อ๋ออันนั้น basic เนาะ
ใช่เป็น
อืม
อ๋อ
มันเป็นธรรมชาติของเราอ่ะ
ใช่
อีกนิดนึง
อ๋อ
ธรรมชาติของคนเฮฮาไง
หกสูงแล้วอ่ะ
คือพอหนึ่งสองสามอ่ะสิบหกห้าคือไม่เหมือนกันเลย
ใช่
งง
อ่ะย้ำอีกทีหนึ่งอันนี้คืองาน Third Generation โอเคมา
เจอเจเนเรชั่นค่ะ